ใครไปเข้าห้องน้ำสาธารณะที่ไม่มีสายฉีดชำระ แล้วทำแบบนี้บ้างครับ มีแหละเชื่อมันต้องมีสารภาพมาเหอะ เพราะคนไทยกับการใช้สายฉีดชำระเนี่ยมันเป็นของคู่กันครับ บางประเทศเขาเป็นเมืองหนาวนะเขาอาจจะชินกับการใช้ทิชชู่ แต่เมืองไทยนี่คือแบบไม่ได้อะแล้วนึกถึงอาหารไทยที่มันมีรสชาติเผ็ดร้อนดิ แล้วพอไปเที่ยวต่างประเทศบางประเทศเนี่ยก็ต้องยอมรับนะว่าเขาไม่มีสายฉีดชำระให้เรา แล้วจะทำยังไงก็พกไปเองเลย เนี่ยก็พกไปเล็กๆแค่นี้เลย แล้วก็ซื้อขวดน้ำทั่วไปนะครับ หมุนเข้าแบบนี้ได้ ตัวนี้จะเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ มีชาร์จ USB พอกดปุ๊บก็ฉีดปั๊บแบบนี้ อันนี้คือปรับความแรงได้2ระดับด้วยนะ แล้วถ้ามันมีคราบสิ่งไม่พึงประสงค์ติดอยู่บนนี้ทำยังไง เราก็แกะออกมาทำความสะอาดก็ได้ หรือจะเปลี่ยนก็ได้เขามีอะไรมาให้ ในเซ็ตก็จะมาแบบนี้นะ มีหัวมาให้4หัว มีหัวที่ฝอยน้ำเยอะกับฝอยน้ำน้อย เมื่อกี้ที่ถ่ายไปอันแรกคือฝอยน้ำเยอะนะ อันนี้ฝอยน้ำน้อยนะครับ น้ำก็จะแบบแรงกว่าพุ่งไกลกว่าเนี่ย โอ้พุ่งไกลไปถึงนู่นเลยเห็นไหม หรือจะใช้ขวดที่เขาให้มาด้วยก็ได้มีเหมือนกัน แต่ถ้าเดินทางไปเที่ยวผมว่าพกแค่นี้ก็พอ ถ้าใครไปเที่ยวแล้วประสบปัญหากับการล้างตูดนะครับ ก็พกไว้เลย ปักตะกร้าไว้ให้แล้ว แนะนำว่า1คนเนี่ยใช้1อันนะ